สวัสดีครับ GSV บุกค่ายครับอยู่กับผมตีฟตระกูลมวยอัครพลยูฮันเงาะ สัปดาห์นี้ครับวันศุกร์ครับศึก Muay Thai มรดกคนไทยคู่เอกช่วงแรกครับถ่ายทอดสดทาง ทู โฟร์ ยู ยกคู่รีแมตช์คาใจจากสงขลาครับมาวางไว้ที่นี่ครับเขากระโดงสเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับกับชูเจริญดาบรันสารคามผลงานการจัดของเพชรยินดี Boxing โปรโมชั่นคู่นี้ครับครั้งแรกเจอกันที่จังหวัดสงขลาอำเภอจะนะวันนั้นต้องบอกว่าเกมคู่คี่สูสีมากนะครับสุดท้ายแล้วกรรมการชูมือให้ชูเจริญเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าครั้งนี้วันศุกร์นี้ ครั้งที่สองจะเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าด้วย GSV Channel อี พี นี้เรามาดูความพร้อมมาเช็คการฟิตซ้อมของเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านักชกดีกรีแชมป์โลกกอรี่คิก Boxing ว่าความพร้อมของเขาเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปชมครับการฟิตซ้อมของเพชรพนมรุ้งฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ GSV Channel ด้วยเอาละครับไปเลยดีกว่าเราไปดูกันว่าความพร้อมเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับเราก็อยู่กับคู่เอกครับเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าสวัสดีครับน้องอ่าเจอกับชูเจริญดาบรันสารคาม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับได้ชกในจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองด้วย
ก็ก็ดีใจครับ เพราะได้ชกในในบ้านเราด้วยก็ไม่ต้องเดินทางไกลมากครับผม
ครับผม ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะคาใจมา
ครับผม
เป็นยังไงวันนั้น
ก็สูสีครับผม
อืมสูสีเนาะ
ครับผม
ครับ ไฟนี้เนี่ยได้ชกที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของเราซึ่งมันมีเรื่องราวที่ไฟแรกเราก็มองว่าเราน่าจะชนะ
ครับผม
ทีนี้การเตรียมความพร้อมในไฟนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็เตรียมร่างกายมาได้เดือนกว่าแล้วครับก็
อืม
ก็พร้อมแล้วครับตอนนี้ครับผม
พร้อมเลยใช่ไหม
ครับผม
ไฟที่แล้วคิดว่าเพราะอะไรครับถึงทำให้เราไม่ชนะเขาในวันนั้น
ก็น่าจะแบบเขาเดินแล้วใหญ่ครับผม
อืมเดินใหญ่แล้วเห็น
เขาน่าจะทำเห็นกว่า
อะไรประมาณนั้นแล้วไฟนี้ล่ะเราเตรียมแผนเตรียมอะไรที่จะรับมือเขาบ้างครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวอย่างเดียวครับไว้ไปแก้เกมบนเวทีครับ ก็ตอนนี้ก็แบบซ้อมยืนระยะให้ได้ครับผมก็เราก็มีที่เด็ดอยู่ที่แข้งอยู่แล้วครับผมก็
อืม
จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนคลับแฟนมวยที่รอเชียร์นะครับ
ก็ฝากแฟนมวย เอฟ ซี เกียรติโมก้านะครับและแฟนมวยทั่วประเทศครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับขอบคุณมากครับน้องชาย อยู่อาจารย์สุดใจปุ่มประโคนครับสวัสดีครับอาจารย์ โอ้เพชรพนมรุ้งได้ รีแมตช์กับชูเจริญที่บุรีรัมย์เลยอาจารย์เป็นไงบ้างครับความพร้อม
ครับก็เตรียมตัวมาประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้สภาพร่างกายก็ เต็มร้อยครับ
อืมอาจารย์มองว่าเกมในวันศุกร์ที่จะถึงนี้กับเกมที่เจอกันครั้งแรกที่สงขลานี่มันมีความจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็คงจะจะชกกันเกมเดิมเนี่ยเพราะเพชรพนมรุ้งเป็นมวยฝีมือ ก็ชูเจริญเป็นมวยเข่า
ครับ
ยังไงก็รูปร่างเขาได้เปรียบเขาจะต้องเดินมาติดๆเราก็เน้นออกแข้งเยอะๆ
ครับอาจารย์ อ
ครับ
ืมครับครั้งที่แล้วอาจารย์มีความเห็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่เพชรพนมรุ้งแพ้มา
ผมก็ดูว่าของเราน่าชนะครับ
อืมครับอาจารย์
แต่กรรมการเขามองไปอีกมุมหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วไฟนี้มีการเตรียมความพร้อมที่จะให้กรรมการมองเหมือนเรายังไงบ้างครับอาจารย์
ก็คิดว่า พยายามยืนให้แน่นๆครับ
ครับ
ตั้งแขนตั้งอะไรให้แน่นครับ
ครับมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ไฟนี้
ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมเพราะ
ก็เด็กก็ตั้งใจหวังว่าจะล้างแค้น
น่าจะ ล้างแค้นหายคาใจได้นะอาจารย์นะ
ครับ
ครับสุดท้ายอาจารย์ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เกียรติหมู่เก้าที่รอเชียร์หน่อยครับอาจารย์
ครับก็ขอฝากแฟนมวยที่ให้ความเชื่อถือและติดตามเชียร์ค่ายมวยเกตหมู่เก้ามาโดยตลอด ก็วันที่สิบห้านี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผมก็รอติดตามชมครับเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้ารีแมตช์กับชูเจริญดาบรันสารคามขอบคุณอาจารย์มากๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับการฟิตซ้อมนะครับความพร้อมต่างๆของเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าและอาจารย์สุดใจปุ่มประโคนครับหัวหน้าค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าที่ยืนหยัดคู่วงการมวยมากว่า สี่สิบ ปีครับด้วยผลงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อวงการมวยวันศุกร์นี้ครับรอติดตามครับรายการมวยมันวันศุกร์ครับศึก Muay Thai มรดกคนไทยเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ของคู่ปรับเก่าอย่างชูเจริญดาบรันสารคามขุนเข่าเมืองมหา ผลจะเป็นอย่างไรรอติดตามครับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามช่องทาง GSV Channel เพื่อที่จะช่วยกันโปรโมทวงการมวยครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดี